จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหลักหน่วยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นของเรานะคะในวันนี้หลักหน่วยบนทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ ร่วมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณหลักหน่วยบนสำหรับสูตรนะคะเอาหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบครั้งที่สองบวกหลักสิบครั้งที่สามนะคะบวกสี่บวกห้าบวกสองนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นหลักหน่วยบนแนวทางในงวดวันที่ สิบหก กันยายนนี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลักสิบครั้งที่หนึ่งนะคะเลขเจ็ด เจ็ดบวกแปด สิบห้า สิบห้าบวกสองนะคะ สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกห้านะคะได้หก หกบวกสองนะคะได้แปด สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองห้าแปด การคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหนึ่งเลขหกและเลขแปดผลออกสามตัวบนสองห้าแปดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะเลขแปดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกสองห้าแปด จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะคะเลขหก หกบวกเก้า สิบห้า สิบห้าบวกสี่นะคะสิบเก้า สิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกห้านะคะได้สิบสี่ได้เลขสี่ สี่บวกสองนะคะได้หก สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองแปดหก การคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าเลขสี่และเลขหกผลออกสามตัวบนสองแปดหกเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักหน่วยบนเข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรสามตัวบนออกสองแปดหกนะคะ จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักสิบครั้งที่หนึ่งนะคะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกแปด สิบสอง สิบสองบวกสี่นะคะสิบหก สิบหกได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกห้าได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองนะคะได้สาม สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามเก้าห หนึ่ง การคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหกเลขหนึ่งและเลขสามผลออกสามตัวบนสามเก้าหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะ สามตัวบนออกสามเก้าหนึ่ง จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักสิบครั้งที่หนึ่งนะคะเลขสาม สามบวกเจ็ดได้สิบ สิบบวกเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่นะคะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่ง หนึ่งบวกห้านะคะได้หก หกบวกสองนะคะได้แปดสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกแปดหนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหนึ่งเลขหกและเลขแปดผลออกสามตัวบนนะคะแปดหนึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับตำแหน่งหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่งในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกแปดหนึ่งหนึ่ง สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะคะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหกได้แปด แปดบวกสี่นะคะสิบสอง สิบสองได้เลขเด่นสอง สองบวกห้านะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกสองนะคะได้เก้าสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ดนะคะ การคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองเลขเจ็ดและเลขเก้าผลออกสามตัวบนเก้าเก้าเจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับตำแหน่งของหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะเลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าเจ็ดนะคะ สำหรับตัวเลขหลักหน่วยบนตัวเลขเจ็ดนี้นะคะคืองวดวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณนี้แล้วงวดที่แล้วนะคะงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้ทางเราลงให้ท่านผู้ชมนะคะสองสูตรนะคะการคำนวณหลักหน่วยบนของเรานะคะก็จะคำนวณหาตัวเลขชนหลักหน่วยบนแต่ว่าการคำนวณของเรานะคะก็หาตัวเลขชนไม่เจอเลยนะคะท่านผู้ชมแต่ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าเจ็ดเพราะฉะนั้นตำแหน่งของหลักหน่วยบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ สำหรับตัวเลขเจ็ดหลักหน่วยบนนี้นะคะก็เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนแล้วเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณนี้ทางเราก็ขอแนะนำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อแนวทางในงวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันต่อนะคะว่า จะผ่านหรือไม่นะคะสำหรับงวดนี้นะคะ จ้ะสำหรับการคำนวณนะคะหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะคะเลขสอง สองบวกสามนะคะได้ห้า ห้าบวกห้านะคะได้สิบ สิบบวกสี่ สิบสี่ สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกสองนะคะได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จ้ะแนวทางการคำนวณสูตรหลักหน่วยบนของเราในวันนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสี่เลขเก้าและเลขหนึ่งนะคะเลขสี่เลขเก้าและเลขหนึ่งนะคะสำหรับตำแหน่งของหลักหน่วยบนในงวดวันที่ สิบหก กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ